เอาเป็นเรื่องราวฮวงจุ้ยนะคะ โต๊ะกินข้าว โอเคไหมคะ โต๊ะกินข้าวหลายๆบ้านเนี่ยนะคะ เป็นโต๊ะกินข้าวสี่เหลี่ยมนะ โต๊ะกินข้าวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีไอ้โต๊ะสี่เหลี่ยมไม่ใช่ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวร้านเฟอร์นิเจอร์มาว่าฉัน แต่โต๊ะที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ควรจะต้องเอาไว้ในห้องทำงาน ฉะนั้นห้องทำงานกับโต๊ะกินข้าวเนี่ยนะโต๊ะทำงานกับโต๊ะกินข้าวใช้ลักษณะโต๊ะที่ต่างกัน โต๊ะทำงานใช้โต๊ะลักษณะสี่เหลี่ยม โอเคไหมคะ สี่เหลี่ยมเลย จะเป็นยาว จะเป็นจัตุรัส จะเป็นแนวนอนแนวไงก็ได้ แต่ให้เป็นเหลี่ยม เป็นสี่ เป็นเหลี่ยม แต่ห้องทานข้าว โต๊ะกินข้าว ให้ใช้เป็นโต๊ะวงกลมหรือวงรีเท่านั้น ถ้าห้องทานข้าวใช้โต๊ะสี่เหลี่ยมมักจะไม่ได้กินข้าว มักจะใช้โต๊ะนั้นเป็นโต๊ะทำงานไปซะ แล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งกินข้าว แต่ว่าใครที่ใช้โต๊ะวงกลมหรือวงรีในการทำงานเป็นโต๊ะทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่จะปิดดีลไม่ค่อยได้ ยิ่งเป็นโต๊ะทำงานจริงๆของทีมงานจริงๆจังๆเลย แล้วมีลูกค้ามาคุยเนี่ย ส่วนใหญ่ยันหกโมงเย็นก็ยังคุยไม่จบ ฉะนั้นโต๊ะทำงานโต๊ะที่เรานั่งปิดดีลนะคะ หรือโต๊ะประชุมงานของทีมงานของเราควรจะใช้เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมเสมอเท่านั้น ไม่งั้นนะคะ มันจะคุยไปเรื่อยๆ แล้วไม่มีทางออกหรือไม่มีทางลงไม่มีทางจบเลย อยากปิดดีลได้คุยที่โต๊ะทำงานสี่เหลี่ยม อยากกินข้าวกันพร้อมหน้าแบบถูกฮวงจุ้ยเลย แฮปปี้นะอุดมสมบูรณ์ใช้โต๊ะกินข้าวที่เป็นวงกลมหรือวงรีเท่านั้น โอเคไหมคะ นี่เป็น